ว่าไง นี่เธอเป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นคนสวยค่ะ สวัสดี อีสาวแว่น ฮัลโหลครับ นี่ใช่เบอร์หมอไหมครับ
เฮ้ย นายคือตัวฉันในตอนนี้ใช่ไหม ใช่สิ ทำไมล่ะ ก็คือแบบ แบบว่า นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย ตบหน้าฉันทำไม ฮึ ฉันแค่หมั่นไส้ตัวเองเฉยๆน่ะ ทำไมล่ะ ฮะ อยากเจอของดีใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ฉันคิดถึงตัวเองตอนเมื่อก่อนเลยนะ ว้าว ตัวฉันในตอนนี้หล่อเท่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แล้วตอนนี้นายเป็นไงบ้างล่ะ ฉันสบายดีมาก แต่ตอนนี้ฉันเป็น เป็นไร เป็นเกย์ เฮ้ย นายคือตัวช้างอีกคนนึงใช่ไหม ใช่สิ แล้วนายนิสัยยังเหมือนเดิมอยู่เปล่าอ่ะ ก็นิสัยเหมือนเดิมอยู่อ่ะ แต่บางทีก็เปลี่ยนแปลงบ้าง งั้นพวกเรามาหาทำอะไรกันกันไหม นี่นายทำอะไรน่ะ พอดีฉันทำนี่อยู่อ่ะ นี่นายบูชาซาตานอยู่เหรอ ใช่